สวัสดีทุกๆคนในช่วงเทศกาล Påske หรือว่าช่วงเทศกาลอีสเทอร์นะคะ ช่วงนี้หลายๆคนอาจจะเป็นวันหยุดช่วงเวลาที่พักผ่อนกับครอบครัว หรือว่าทำกิจกรรมอื่นๆกับครอบครัวนะคะ วันนี้ Påske แน่นอนครูมีคำศัพท์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ Påske มาให้ทุกคนได้เรียนรู้หรือว่าทบทวนไปด้วยกันนะคะ มาดูคำว่าเทศกาล Påske Påske เขียนอย่างนี้นะคะ Påske คือเทศกาลอีสเทอร์ในภาษาอังกฤษนะคะ เทศกาลนี้เล่าสั้นๆก็คือเป็นเทศกาลที่มีความสำคัญของชาวคริสต์ เพราะว่าเป็นเทศกาลที่รำลึกถึงช่วงเวลาที่พระเยซูท่านได้ตายแล้วก็ฟื้นชีพขึ้นมาใหม่ อันนี้พูดง่ายๆเป็นภาษาง่ายๆนะคะ คือพระเยซูฟื้นชีพหลังจากความตาย เราก็เลยชาวคริสต์นะคะ ก็เลยนึกถึงพระเยซูในช่วงเทศกาลช่วงนั้นก็เลยเป็นเทศกาล Påske หรือว่าเทศกาลอีสเทอร์ค่ะ ช่วงนี้สีที่สำคัญมากๆก็คือสีเหลือง หรือภาษา norsk เรียกว่า Gul farge Gul farge ก็คือสีเหลืองนะคะ สีเหลืองหรือว่าเหลืองออกส้มๆพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์แห่งเทศกาล Påske แล้วก็ที่นอร์เวย์นะคะ ที่นี่ช่วงนี้ผลไม้ที่นิยมที่สุดก็คือส้มใหญ่ รู้จักส้มใหญ่อยู่นะคะ มันมีส้มเขียวหวาน ส้มเล็กๆ เขาเรียกว่า Mandarin Mandarin แล้วที่สำคัญที่นี่นะคะ จะนิยมกินส้มใหญ่ที่เรียกว่า Appelsin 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 ก็คือส้มที่ลูกมันใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ อันนั้นคือ Appelsin Mandarin ก็คือส้มเขียวหวานบ้านเราก็คือลูกเล็กลงมา แต่ว่าทั้งสองนะคะก็มีเปลือกสีส้มมีเปลือกสีเหลืองเขาก็คน norsk ก็นิยมนำผลไม้สองชนิดนี้นะคะ มากินกันในช่วงเทศกาลอีสเทอร์เพราะว่าเป็นสีเหลืองนะคะ นอกจากนั้นคนที่นี่เขายังจะแจกไข่นะคะเขาเรียกว่า Påskeegg ครูไม่ได้เขียนต้องขออภัยด้วยนะคะ Påskeegg ก็คือถ้าหลายๆคนเห็นตามร้านค้านะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นรูปไข่ใหญ่ๆ แล้วก็มี การ์ตูนอะไรลายน่ารักน่ารักติด เต็มอยู่นะคะ อันนั้นสำหรับ Påskeegg สำหรับเด็กนะคะ ก็คือไข่ Påske ไข่ช่วงเทศกาลอีสเทอร์ พอเด็กก็จะเป็นของขวัญให้เด็ก พอเด็กได้เด็กก็จะเปิดไข่ออกมา ก็จะมีช็อกโกแลต ก็จะมีขนมหวานนะคะ ในนั้นก็จะมีของเล่นสนุกมากมาย อันนั้นสำหรับเด็กๆนะคะ บางครั้งหลายๆครอบครัวอาจจะมีกิจกรรมไปเก็บไข่นะคะ ซึ่งบางทีก็ หลายๆคนก็ต้องเริ่มเตรียมการ พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะต้องทำการระบายสีไข่แล้วเอาไข่ไปซ่อนทำกิจกรรมหาไข่ในช่วงเทศกาลอีสเทอร์ช่วงปิดเทอมนะคะ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกแบบหนึ่ง แล้วคนทั่วไปของ ที่นอร์เวย์นะคะ พอช่วงเทศกาล Påske หลายๆคนนะคะ ส่วนมากเลยนะคะ เขาก็จะ gå på ski นะคะ gå på ski ก็คือไปเล่นสกีกัน ไปเล่นสกีบางทีเขาก็จะไป hytte hytte ก็คือไปบ้านพักตากอากาศ บางทีบ้านพักตากอากาศของตัวเอง บางทีบ้านพักตากอากาศที่ให้เช่า แต่อันนี้พูดถึง ในลักษณะทั่วๆไปที่ไม่เกี่ยวกับช่วงโควิดนะคะ ช่วงโควิดก็แล้วแต่ แต่ละที่อาจจะมีข้อจำกัดในการเดินทางการ på besøk หรือว่าการไปเยี่ยมเยียนซึ่งกันและกัน แบบนี้ก็ ต้องดูประกาศนะคะ แล้วแต่ที่อันนี้ครูพูดถึงทั่วๆไปนะคะ แล้ว gå på ski เนี่ยส่วนมากเขาก็จะ ไปเล่นสกีนะคะ ก็คือไป hytte hytte ก็คือบ้านพักตากอากาศ ส่วนมากก็จะไปนู่นแหละบนภูเขานะคะ บนภูเขาก็จะมียังมีหิมะอยู่ในช่วงนี้นะคะ หิมะก็จะไป เล่นสกีนะคะ หลายๆคนก็อาจจะถ่ายรูปลง พวกสื่อต่างๆ มีเดียต่างๆนะคะ Facebook Instagram พวกนี้ก็ gå på ski นะคะ ไปเล่นสกีแล้วก็นั่งกิน Appelsin ก็คือส้มใหญ่ ส้มเขียวหวานพวกนี้นะคะ อันนี้คือสัญลักษณ์แห่งเทศกาล Påske ช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วอยากรู้ว่าหลายๆคนณตอนนี้ทำอะไรกันบ้างคะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาแชร์กันด้วยนะคะว่า เริ่มเข้าสู่เทศกาลนี้ มีกิจกรรมแบบนี้กินอาหารแบบนี้มาแชร์กันได้นะคะ ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ส่วนกิจกรรมอื่นๆที่ครูไม่ได้ลงรายละเอียด เพราะว่าเคยทำคลิปแล้ว แต่อันนี้อยากให้ทุกคนรำลึกถึงคลิป เกี่ยวกับเทศกาล Påske แล้วอยากให้ทุกคนมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะ เอามาเขียนมาพูดคุยกันว่า Påske ไปทำอะไร และสุดท้ายนี้ถ้าสมมติว่าเราเห็นคน norsk เราอยากอวยพรให้เขานะคะ เขาจะอวยพรกันคำสั้นๆง่ายๆว่า God påske God påske ก็คือสุขสันต์เทศกาลอีสเทอร์ สุขสันต์ช่วงเทศกาล Påske นะ ประมาณนี้นะคะ และครูก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับช่วงเทศกาล Påske หรือว่าช่วงเทศกาลอีสเทอร์นี้นะคะ อยากให้ทุกคนพักผ่อนในช่วงนี้เก็บแรงไว้ไปเรียน เก็บแรงไว้ไปโรงเรียนหรือว่าไปทำงาน สะสมความสุขช่วงนี้นะคะ ให้ทุกคนได้มีพลังกายพลังใจเพื่อที่จะได้สู้ต่อ และที่สำคัญนะคะ บางที่เขาใช้สีเหลือง สีเหลืองเนี่ยแปลว่าการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เหมือนในไข่ใช่ไหมคะ ไข่ก็จะมีการแตกไข่ การเป็นลูกไก่ลูกเจี๊ยบ อันนี้คือสัญลักษณ์ของที่นี่ หมายถึงว่าพระ Jesus ก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่ แล้วก็เหมือนกับไข่ที่แตกกลายเป็นลูกเจี๊ยบ กลายเป็นลูกไก่ขึ้นมาก็มีชีวิตใหม่ อันนี้คือสัญลักษณ์ของที่นี่ แล้วบางประเทศนะคะก็ใช้กระต่ายเป็นสัญลักษณ์ของช่วงเทศกาลอีสเทอร์ อันนี้แล้วแต่ประเทศประเทศไป แต่ที่นอร์เวย์ใช้ไข่นะคะ แล้วก็ใช้ผลไม้ที่เป็นสีเหลือง เป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลอีสเทอร์ค่ะ ที่พูดไปเรื่องไข่ใช่ไหมคะ ก็อยากให้ทุกคนมองเหตุการณ์นั้นว่าจริงๆแล้วสิ่งมีชีวิตสามารถเกิดขึ้นได้ใหม่อย่างตลอดเวลาหรือว่าตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนได้มีความหวัง บางคนที่ท้อแท้ บางคนที่หมดกำลังใจนะคะ ช่วงเทศกาลอีสเทอร์ ชาร์จแบตใหม่ เพิ่มพลังกายพลังใจใหม่ แล้วก็พยายามสร้างไข่ สร้างชีวิตใหม่ สร้างกำลังใจใหม่ๆ ในการเรียนภาษา norsk ในการอยู่ประเทศนอร์เวย์แบบใหม่ๆ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ God påske! Ha det!